เหมือนเขาคือมาฝันคิวเซ่
เลขเลขรถเพิ่นบ่จ้ะแม่เก้าสอง
เลขรถเขาเก้าสองแหม่มันก็ซื้อตั้งเก้าสองตัวเดียว
จ้า ฝันคิว
หนึ่งบาทมันสิได้
ฝันว่าขับรถมืดคืนเลยบ่จ้ะ
เออขับรถมันขับรถว่าเป็นขับรถลูกสาว โอ้ยพี่
เอาฟืนไปไว้หม้องใดก่อนยาย
ฮะ
เอาฟืนไปไว้หม้องใด
เพื่อนนี่บอก
จ้ะ
อีดาลีออกสัก
มาเด็กน้อยขี่ใส่หนูแม่น่ะ ว่าเด็กน้อยหนูไปอุ้มเด็กน้อยมาแต่ไสบุนี่
อืม
บัดนี้น่ะขี่ใส่เต็มเสียเต็มบ่อนหนูอยู่ว่าซั่น เพิ่นว่าใครตัวบ่หากใส่เจ้าว่าซั่นเด้ แต่ว่าหนูสิซื้อมีเลขซื้ออยู่
มัก นี่เด้อค่ะพอดีมาพออันคนดวงเฮงเนาะค่ะเนาะ คือว่าอันเลขรถออกถูกหลายบ่จ้ะ
ถือกอยู่น่ะพ่อได้ซื้อปลาทูนี่ล่ะ
อืมออกปีนี้ออกคักออกแน่เนาะแอมเนาะ
จ้า เลขรถหมานตัวนี้
เลขรถมันออกคักออกแน่ แต่ว่าเมื่อคืนนี้ฝันว่าเด็กน้อยขี่ไว้ล่ะ
จ้าแฟนเพิ่นฝันว่าอันหนูไปอุ้มเด็กน้อยมาแต่ใส่บูแล้วว่ามาขี่ใส่แอวหนูว่าซั่นเต็มอยู่ เพิ่นเลยว่าเหม็นจะว่าสิหากใส่ที่นอนว่าซั่นแต่ว่าหนูสิว่าสิซื้อตัวนี้ล่ะนี่
สิซื้อตัวใดนี่
อืม
อืม
กับหนึ่งสี่
ฝันดีเด้เนาะอายุเจ้าของเท่าใดจ้ะ
สี่สี่สิบสองแม่น่ะ
ค่ะผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่พิมพ์พารวยเด้อจ้ะ พอดีมื้อนี้มาฝันเกี่ยวกับพ่ออาร์ตเนาะค่ะเนาะแม่พิมพ์ก็เลยมา มาหาเพิ่นอยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะเลยก็เลยมาพ้อลูกหลาน เราเลยว่าเราฝันดี เราเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
จ้า
อายุเจ้าของพอดีแม่นบ่แม่แอม
มักแล้ว จ้า
สี่หนึ่งย่างเข้าสี่สองเนาะจ้ะ
จ้า
ฝันดีปานนี้ก็สิโศกเท่านั้นแล้วเนาะ
สาธุ
เพราะว่าเคยโศกก็ต้องโศกตลอดนั่นล่ะ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะเด้อมักก็ซื้อนำแม่แอมเด้อ ซื้อกลับเลขพร้อมเด้อจ้ะ จ้ะแม่แอมให้โชคเนาะมาเห็นเพิ่นก็พอดีเพิ่นเลยเว้าฝันให้ฟังเพิ่นสิโศกตัวนี่ว่าซั่นดอก โศกให้มานำแม่แอมเด้อ สิได้โศกนำกันเด้นี่เนาะ จ้ะนี่ก็ออกถูกตลอดแม่นบ่แม่แอม
จ้า
แปดสามสามเจ็ด ว่าสิมานี่ก็สิถูกอายุแม่แอมนี่แล้วฝันดีปานนี้เนาะจ้ะ
ฝันเห็นพระต่ออยู่เมืองนอกออกเก้าสองในพิมพ์ไป อืม ลัทธิเก่าคนเลยเนี่ย ซื้อหนักๆมันเสียเลยก็
คือว่าถือเลขนำกันบ่จ้ะนั่งคู่กันอยู่นี่
ฮ้วย
ห้อย คนโศกเนาะก็มาหากันตัวเนาะ
โชคดีอยู่
งวดสิมานี่ก็สิถืออีกแม่นบ่จ้ะ
งวด โอ้ย งวดสิมาว่าสิหอบเอาคักๆกระเป๋าสี่ห้ากระเป๋ากางเกงสองอันกระเป๋าเสื้อสองก็สิบ่เต็มตึงอยู่บ่
คนเฮงเดี๋ยวมาหาคนเฮง
คนเฮง
จังใดก็ให้ถืกนำเด้อจ้ะเด้อให้ เอฟ ซี ถืกนำเด้อผู้เพิ่นดวงเฮงเนาะค่ะเนาะพ่ออุทิศก็โศกพ่ออาจก็โศกแม่ศาสตร์ก็โศกแม่นบ่จ้ะ
ไม่ใช่สัตว์โศกทั้งบนทั้งล่างคน
เขาทั้งล่างทั้งบน
ศาสตร์ซื้อบ่ได้เก้าสองได้ได้แตะเก้าหาห้อยก็ได้หลายเติบอยู่ ก็ได้ต้มคนละคน <laughs> ได้ย่างได้ต้มคน
เพิ่นคนบุญเนาะเพิ่นก็ไปทำบุญอีกแล้วมื้อนี้มาบ่เห็นเพิ่นดอกจ้ะเห็นแต่พ่ออาจอยู่เนาะ แล้วฝันเกี่ยวเพิ่นก็เลยมาหาเพิ่นจ้ะพา เอฟ ซี มาขอโศกขอหมานนำเพิ่นเด้อค่ะ ค่ะจังใดก็ตามต่อเด้อค่ะ ให้ เอฟ ซี โศกหมานนำกันทุกคนงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าเฮานี่ล่ะจ้ะ โศกโศกลำลำรวยๆนำกันเด้อค่ะเด้อ ผู้เพิ่นฝันดีฝันแม่น สี่หนึ่งสี่สองนี่ล่ะจ้ะ ให้ได้โชคได้ลาภนำแม่แอมเนาะค่ะเนาะ ปานนี้ก็สิโศกเท่านั้นแล้วเนาะ
สาธุ
เพราะว่าเคยโศกก็ต้องโศกตลอดนั่นล่ะ เอฟ ซี เบิ่งเด้อค่ะเด้อมากก็ซื้อนำแม่แอมเด้อ ซื้อกลับเลขพร้อมเด้อจ้ะ จ้ะแม่แอมให้โชคเนาะมาเห็นเพิ่นก็
เออ ยายก็อยู่ก็ยายจังสี่ล่ะลูกสาวว่าจังสี่เขาไม่มาสื่อมาเดี๋ยวบอกจะตายทั้ง
บ่ จะถือรางวัลที่หนึ่งค่ะค่ะคันเฮ็ดจะเฮ็ดหัวเฮ็ดห้าวเฮ็ดหยังสิจ้ะ
เออก็เก่าสองบัดเขาคือมาฝันคิวเต้
เลขเลขรถเพิ่นบ่จ้ะแม่เก้าสอง
เรียกรถเขาเก้าสองแหม่มันก็ซื้อตั้งเก้าสองโคตรเดียว
ป้า ฝันคิว
หนึ่งบาทมันสิได้
ฝันว่าขับรถมืดคืนเลยบ่จ้ะ
เออขับรถมันขับรถว่าเป็นขับรถลูกสาว โอ้ยพี่
เอาเพื่อนไปไว้หม้องใดก่อนยาย
นะ
เอาเพื่อนไปไว้หม้องใด
เพื่อนนี่บอก
จ้ะ
อีลาลีออกสัก
ค่ะมาตามผู้เพิ่นฝันดีฝันแม่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นให้โชคให้ลาภจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ